ทำตัวหนังสือเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะไปที่ Animation Text Animation ก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมาเป็นหน้าต่างแบบนี้ ช่องนี้ไว้สำหรับเขียนข้อความ ตัวอย่างเช่น ฉันรักเธอ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนฟอนต์ขนาด อันนี้ก็เป็นภาษา แล้วก็กดตกลง ส่วนตรงนี้เป็นละเป็นรูปเป็นรูปแบบของการเคลื่อนเคลื่อนไหว แล้วแต่ชอบ แล้วแต่ละคนที่ชอบชอบแบบไหน ส่วนอันนี้ก็จะตั้งกันอันนี้คือให้แสดงเวลา อันนี้ก็สามารถ import เสียงได้ เอา import เสียงเข้าไปได้ ถ้าทำเสร็จแล้วก็กดตกลง มันก็จะขึ้นมาให้แล้ว ถ้าต้องการจะเล่นก็ให้ แล้วก็โปรเจกต์ มันก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้ เป็นอันว่าเสร็จ